สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะเพชร Pannawit นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไป ซื้อเสื้อผ้ามือสองกันนะฮะที่ ร้านชื่อร้านอะไรนะ ชื่อร้าน ตำนานเสื้อผ้ามือสองพิกุลเจริญนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะไปนะฮะเดี๋ยวเราจะ มากิน เพื่อเพิ่มกำลังให้ร่างกายก่อนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้จะกินอะไรกัน นี่นะฮะเมนูแรกครับผม อันนี้คืออะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเนื้อสดลูกชิ้น
ไหนเนื้อสดเป็นยังไงฮะโชว์หน่อยฮะ
มึงไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวเลยไงสัส
ดูสีหน้า คนหิวฮะ
มาถ่ายหน้ากูหน้ากูเฮีย
เป็นไงฮะ
อร่อยมาก
อ่า